สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูสิ สินค้า ผลผลิต ที่น้อยเอามาจากสวนดูสิ นี่รูบานะ ปกติน้อยก็จะขายไปเรื่อยๆ มีผักอะไรน้อยก็จะวางขาย เขียนไว้อย่างดีแล้วก็มี บอกว่าจากสวนแล้วก็มี ภาพรอยยิ้ม จะได้คนจะได้มาแนะนำนะ เพราะว่าร้านน้อยเขาก็ รถผ่านไปมานะเพื่อน ตั้งแต่เปิดร้านมาช่วงโควิดนะเพิ่งมานะก็จะ ทำอย่างนี้ประจำนะเพื่อน โทษทีนะเพื่อนรถเยอะ รถเยอะ มากันนั่นน่ะ เข้าร้านเพื่อนเข้าร้านไป เข้าร้านกัน <laughs> เมนรูปนี่ มาไปแล้วล่ะเพื่อน ขอบคุณมากค่ะ